ขั้นตอนนี้ครับก็คือหลังจากที่ทำ ทำรายวิชาเสร็จแล้วพื้นฐานเพิ่มเติมต่อไปก็เป็นการ อะไรอ่ะจัดตารางเรียนนะครับจัดครูผู้สอนเสร็จละจุดสองเอ้ยจุดหนึ่งจุดสองจุดสี่เสร็จต่อไปก็มาจุดห้า อ่าจุดห้าแล้วก็จัดตารางเรียน กดเข้าไปครับ ก็ขั้นตอนนี้เนี่ยครูที่ปรึกษาทำจะสะดวกเพราะว่ามันจะอยู่ในหน้าเดียวตลอด เช่นม หนึ่ง ภาคเรียนที่หนึ่งอ่าเลือกห้องหนึ่ง เนี่ยถ้าเราลงครบปุ๊บทุกอย่างมันจะโผล่ขึ้นมา เนี่ย เช่นอะไรอ่ะคณิตศาสตร์พื้นฐานเนี่ย ภาษาไทยพื้นฐานตอนนี้เราลงแค่สองวิชามันก็เลยมาแค่นี้ อย่างเช่นสมมุติว่าคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับสมมุติเฉยๆว่าเออมี สามชั่วโมง มันจะมีวันจันทร์คาบหนึ่งนี่สมมุติเนี่ยเราก็กดนี่มันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้เลย อ่าทีนี้มีวันอังคารนะบวกตรงนี้ไปครับ อังคารคาบสามนี่คือการสมมุติ ต่อไป พุธ ไม่มีเป็นวันพฤหัสเราก็มาเปลี่ยนพฤหัส คาบสี่ นี่ก็เป็นการเสร็จละ คณิตศาสตร์พื้นฐานมี อะไรนะ มีสามคาบ บวกอีกได้ไหมเราลองลองกดดู มันสามคาบต่อสัปดาห์พอเรากดอีกปุ๊บมันจะฟ้องเลย ไม่สามารถเพิ่มได้เพราะว่าหมดนี่ไง ระบบมันเซตให้มันต่อเนื่องกันโอเคภาษาไทยเช่นเดียวกันมีสามคาบแล้วก็ สมมุติว่าเป็นอังคารคาบสอง อ่าว่าไปนี่มันว่าง ทีนี้เราจะบอกว่าเอออะไรนะอังคารคาบสามลองดิ นี่ไงมันก็จะลงไม่ได้เพราะว่ามีคณิตศาสตร์ จองอยู่แล้วเนี่ยอังคารคาบสามก็ไม่สามารถลงได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะติด แต่ว่าอย่าลงอะไรอ่ะอย่าลง อย่าลงซ้ำอ่ะลงซ้ำมันลงไม่ได้อยู่แล้ว ต่อไป สมมุติเป็นวันอะไรวันพุธ คาบหนึ่ง นี่ บวกไปอีกภาษาภาษาไทยมอต้นมันสามคาบเนาะ วันศุกร์คาบสี่อ่านี่นี่สมมุติมันแก้ได้ตลอด ก็เป็นการเสร็จสิ้นการอะไรการจัดตารางเรียน อ่าเปลี่ยนระดับชั้นก็ว่าไปครับในทำนองเดียวกันสมมุติม สี่ ม สี่ ภาคเรียนที่หนึ่งห้องหนึ่ง นี่ตอนนี้ ลองทำไปแล้วครับ ลองวิชาคณิตเพิ่มเติมนี่ นี่ไงอ๋อแล้วมันก็จะมีแท็บสามแท็บเหมือนกันนี่แหละ ลองดูมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคนี่ก็คือถ้าเราทำเสร็จทุกอย่างก็จะสามารถ ใช้งานได้ในส่วนของ ครูผู้สอน
ล่างล่าง ล่างล่าง